สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมสี่นอยวันที่เก้าเดือนเก้าสองห้าหกห้ากับแอดจอยพารวยตามเคยจ้า ผลสรุปหวยฮานอยของวันที่แปดเดือนเก้าแอดจอยให้เด่นอยู่ที่แปด หก สามรูดจ้าสำหรับสายรูดเนาะจ้าแอดจอยทีให้แอดจอยเน้นรูดให้เนาะจ้าแอดจอยเน้นรูดให้อยู่ที่แปดกับสามเนาะจ้า ผลสรุปจ้านอยเฉพาะกิจบน เจ็ดหกห้าหกห้านี่เข้ากันไปตรงๆเนาะจ้าเต็มๆเน้นๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้าหกห้าจะนอยเฉพาะกิจเด้งบนเนาะจ้า สำหรับนอยเฉพาะกิจเนาะจ้าสามตัวบนออกเจ็ดหกห้าสุดสามตัวแอดจอยให้เสียดไปแต้มเดียวเนาะจ้าเนาะ พี พี เอฟ ซี จ้าโอ้โห แอดจอยให้แปดหกห้ามาเจ็ดหกห้าเนาะจ้าโอ้โหถ้าเป็นเจ็ดก็ถือว่าเข้ากันไปแบบตรงๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้าเสียดไปแต้มเดียวเนาะจ้าแปดหกห้ามาเจ็ดหกห้าเนาะจ้าสองตัวล่างน้อยเฉพาะกิจ สี่เจ็ดสี่เจ็ดนี่หลุดไปเนาะจ้า สำหรับน้อยพิเศษจะหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งอันนี้น้อยพิเศษหลุดไปเนาะจ้า สำหรับน้อยปกติจะเจ็ดสี่สามสี่สามก็เข้าไปที่สามสี่เนาะจ้าสี่สามสามสี่จ้าสวยงามเนาะจ้าสำหรับหน่วยพิเศษสี่สามสามสี่ เด่นสี่รูดเด่นสามเนาะจ้าเด่นสามรูดสามเข่าจ้า เด่นหกรูดหกกลับมาเนาะจ้า สองตัวล่างหน่วยปกติออกสองหกสองหกแอดจอยจับคู่รูดไปเนาะจ้าเด่นหกรูดหกเข่าซ้ายรูดเด้งเนาะจ้าสองหกเนาะจ้าหน่วยปกติ สองตัวล่าง วี ไอ พี เนาะจ้าสำหรับ วี ไอ พี ศูนย์สองสองหกหนึ่ง สองสองบนนี่รุดไปเนาะจ้า สองตัวล่างหกหนึ่งนี่แอดจอยกระจับขู่รุดไปอีกเนาะจ้าเด่นหกรูดหกเข่าเนาะจ้าสายรูดของเฮาเข่าตรงๆเนาะจ้าหกหนึ่งเนาะจ้าสำหรับนวดปกตินี่สายรูดสายวิวเฮาก็สิได้ได้บนล่างเลยเนาะจ้า ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามฮานอยกับแอดจอยเนาะจ้าวันที่แปดนี่แอดจอยจอเข่าสองหน่วยเนาะจ้าก็คือหน่วยเฉพาะกิจ หกหาตรงๆแล้วก็แล้วก็หน่วยปกติเนาะจ้าสี่สามสามสี่จ้าสายรูดของเฮาก็เด้งเนาะจ้า เด้ง วี ไอ พี เนาะจ้าหกหนึ่งกับสองหกเนาะจ้ายินดีพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามฮานอยกับแอดจอยจ้า คลิปนี้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางแนวทางมีเข่ามีรุดเนาะจะผิดพลาดมองได้แอดจอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆจ้า ถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้า มื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่ศูนย์ เจ็ด แล้วก็หนึ่ง สำหรับตัวเด่นตัวรูดเนาะจ้าสามตัวนี่คือสามารถรูดได้เลยเนาะจ้าเพราะว่าเขามีโอกาสมาทั้งสามตัวเลยเนาะจ้าสำหรับ เอฟ ซี ที่ให้แอดจอยเน้นรูดให้เนาะจ้าแอดจอยเน้นรูดให้อยู่ที่ เจ็ด เจ็ดกับศูนย์ละกันเนาะจ้า เข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามเนาะจ้าเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางต่อไปแบบยาวๆเนาะจ้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์เก้าศูนย์แปด ศูนย์หก ศูนย์สาม ศูนย์สอง เด่นเจ็ดรูดเจ็ดมีเจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดสาม เจ็ดสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งหก หนึ่งสาม หนึ่งสอง มื้อนี้แอดจอยขอกันเบิ้ลไว้เนาะจ้าเพราะว่ามื้อนี้คำนวณได้ติดเบิ้ลเนาะจ้าตัวเบิ้ลมี เลขเบิ้ลมื้อนี้มีเจ็ดเจ็ด แปดแปด ศูนย์ศูนย์ เก้าเก้าสำหรับเลขเบิ้ลเนาะจ้าสายเบิ้ลเนาะจ้าถ้ามักเบิ้ลชอบเบิ้ลกะ กันเบิ้ลได้เนาะจ้า สำหรับสุดสามตัวจ้าสุดสามตัวมือนี้มีสี่เจ็ดสอง สี่เจ็ด สอง ห้าศูนย์สาม ห้าศูนย์ สาม แปดหนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดสามหนึ่งเจ็ด สาม ศูนย์แปดสาม ศูนย์เจ็ดสาม ศูนย์เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ดหนึ่ง สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า ศูนย์เจ็ดสาม แปดศูนย์สาม หนึ่งแปดหนึ่งสี่ สี่เจ็ดสองสำหรับ สองตัวจ้าหนึ่งแปดหนึ่งสามหนึ่งหก เจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ ศูนย์เก้าศูนย์แปด ศูนย์สอง สำหรับเลขเบิ้ลที่แอดชอบจ้าแอดจอยชอบแปดแปดกับเจ็ดเจ็ดจ้า นี่คือแนวทางฮานอยมัดรวมของมือนี่นอกจากกับประมาณนี้ตามนี่เลยนอกจากถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้นอกจ้ารับชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าจิ้มตัวใดก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามเนาะจ้าเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางต่อไปแบบยาวๆเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า